สวัสดีครับพบกับอาจารย์อั๋นเช่นเคยนะครับ วันนี้วันนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ อ่าสุรินทร์อะไรขึ้นชื่อครับนะอาจารย์อั๋นพามาดูช้างครับ ตอนนี้ ตามจะบอกว่าเป็นช้างนะฮะหรือหมู่บ้านช้างนั่นเองนะครับ เรามาทันเวลาครับประมาณบ่ายสองตอนนี้นะฮะ บ่ายสองตอนนี้มีการแสดงของ ช้างด้วยอยู่ด้านหน้านี่เองครับ ก่อนเข้ามานะฮะเราก็ต้องซื้อตั๋วกันก่อนนะฮะอ่าโอเค ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็ let's go เข้าไปดูช้างกัน เดี๋ยววันนี้อาจารย์อั๋นจะพาทัวร์หมู่บ้านช้างกันครับผมไปไปดูกันครับ ช้างเขาก็กำลังจะแสดงกันพอดีครับผมไป let's go ครับตอนนี้เราได้เข้ามากันที่ลานแสดงช้างแล้วนะคะนะก็รอจังหวะนะฮะรอจังหวะที่เขาจะ เริ่มแสดงนะครับนะประมาณบ่ายสองเนี่ยนะอีกสักพักนะครับเนี่ยบรรยากาศนะฮะ
ครับศูนย์ค้นศึกษาครับหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ครับหมู่บ้านช้างเลี้ยงใหญ่ที่สุดในโลกนะครับกับโครงการโลกของช้างภายใต้การควบคุมดูแลโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับก่อนอื่นนะครับต้องขอยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวรอดูกันครับการแสดงของช้างครับวันนี้ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ศูนย์ค้นศึกษาโลกของช้างช่วงแรกครับช้างก็เดินโชว์ตัวกันก่อนครับนี่เดินเกาะหางนะเกาะหางเฉยๆอย่าไปดึงหางเพื่อนนะ ถนอมหางเพื่อนไปหน่อยนะครับหางสวยๆนะหายหมดแล้วอิจฉาริษยาเพื่อนหางสวยไม่ได้ก็ดึง นะครับช่วงแรกก็จะเป็นการเดินโชว์ตัวกันก่อนได้ ส่วนน้องยอดทองของเราไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะเจอดินทรายก็ฉันต้องเล่น เออเล่นเอง มีความสุขมากพวกเพื่อนไปกินอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องแต่ผมต้องการคือเล่นอย่างเดียว เล่นทรายอย่างเดียวโอ้ my god ต้องมีความ นะครับไม่มีพักไม่มีหยุดนะครับก็แค่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับจะมาไม่เต็มจำนวนเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าต้องสับเปลี่ยนกันมาปฏิบัติหน้าที่นะครับเดี๋ยวอาจจะบริการไม่เต็มที่นะครับเราก็ต้องวิ่งหาเจ้าหน้าที่เรานะครับอยากจะถามข้อมูลไม่เห็นเลยนะครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
โอ้ ท่านสุดท้ายจากไอแลนด์นี่นวดให้ก่อนนวดนวดนวดโอ้ ว้าว อ้าว <laughs> กระซิบกันใหญ่เลยคักๆเลยงวดนี้ คือกินคือเอา ซื้อหลายๆเลยเด้อ
ครับ ก็เสร็จไปแล้วนะฮะพาน้องไดมอนด์ไปดูช้างนะฮะก็จะมีเตะบอลชุดบาสนะฮะแล้วก็ ฮูโรฮุกอะไรประมาณนี้นะฮะเป็นการแสดงโชว์ของหมู่บ้านช้างนะครับ อ่าสนุกไหมคะ ฮะ ดูอลังการมากเลยไดมอนด์ติดตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นหน้านิ่งมากเลย <laughs> นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนู่นอะไรชี้อะไรลูก พิพิธภัณฑ์หรือเปล่าลูกนู่นไปดูกันครับไปครับตามไปดูกันครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ช้างนะฮะนะ
Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
ไปครับโชคดีครับวันนี้มาแล้วอากาศไม่ร้อนนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องโอ้ห้อง วี อาร์ เสมือนจริง ตรงนี้จะเป็นห้อง จัดแสดงภาพถ่ายอ่ะเข้าไปดูแกลเลอรี่กันก่อนนะครับ
My mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
ไปครับ
I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
โอ้ตรงนี้เขาเปิด ด้วยเข้าไปดู
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay.
ปึ๊บ นี่ ว้าวอะไรนี่เยอะแยะ เลย
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอ่าเดินดู
I guess it's different for each of us and it's okay. Well, I just wanna be happy.
นี
How to get there?
่
Hmm, glad that you asked me.
มีช้างนะฮะ
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us.
ไม่เข้าลูกเข้าแม่ครับ
Trust your gut,
แม่ตามเข้าไปไม่ได้นะ
it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ก็ส่วนมากก็จะเป็นชีวประวัตินะฮะ แล้วก็ ตำนานนะฮะ บรรพบุรุษของช้างต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลอื่นๆนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับ ไปดูกันต่อครับ
All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe.
ไปครับ ค่อนข้างจะเป็นเขาวงกตจริงๆนะอยู่นี่นะ นะครับ ไปไปดูกันต่อครับ เราจะไปดูที่ จุดชมวิวกันต่อนะครับ ไป ไปครับ พอเดินออกจากพิพิธภัณฑ์ช้างนะฮะ เราก็จะไป ไปกันที่หอชมวิวครับ ไปด้านหน้านะฮะ ระหว่างทางที่เราเดินไปนะครับ ก็จะมีช้างที่จบจากการแสดงช้างเมื่อกี้นะฮะ ออกมาคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะ โดยที่จะมีพานช้างเป็นบัดดี้กับช้างด้วยนะครับ คือไม่ได้ปล่อยให้ช้างเดินอยู่คนเดียว เชือกเดียวนะครับนะ ไปครับไปดูครับนักท่องเที่ยวแล้วก็จุดชมวิวครับ
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
พอเดินมาถึงตรงนี้นะฮะ ก่อนก่อนที่จะถึงจุดชมวิวนะฮะ จะเป็นหอคอยสูงๆนะครับ เราก็จะเจอพิพิธภัณฑ์ช้างนะฮะ ถ้าอ่านเต็มๆก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์โรงช้างสำคัญนะฮะ ก็อาจจะเป็นชีวชีวประวัติของช้างที่ มีความสำคัญนะฮะ ต่อต่อประเทศนะฮะ ต่อ ต่อประวัติศาสตร์ไทยแหละนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ลองเข้าไปชมกันครับนะ ไปครับ
Wanna be happy, how to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
เดี๋ยววันนี้เราจะพาเลมอนไปนั่งช้างกันนะฮะ มาถึงแล้วถ้าไม่นั่งก็คงจะไม่ได้นะฮะ ก็คือผู้ใหญ่จะเสียบัตรหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ส่วนเด็กเดี๋ยวเราจ่ายยี่สิบบาทนะฮะ เดี๋ยวไปจ่ายควานช้างด้านบนเลยสำหรับเด็กนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับไป ไม่เปื้อนเท่าไหร่เช็ด ไปครับ ตอนนี้ ซื้อตั๋วแล้วนะครับ นี่ครับ ยกมาแล้วนะฮะ นี่ตัวเล็กอยู่นี่เลย เป็นไงลูก ฮะ โน่นเราจะไปขึ้นช้าง เห็นไหมนี่ช้างนะคะ คุณช้าง ดูแม่ดูแม่ bye bye แม่ดิ bye bye แม่ bye bye ไปครับขึ้นไปรอข้างบนนะฮะ รอคิวครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
To be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything.
ฮึบอ่านี่ฮะจุดรอคิวนะครับ ก่อนที่จะขึ้นนะฮะ
Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight.
แม่นะครับ แม่รออยู่ด้านล่างนะเย้ bye bye แม่หน่อย bye bye แม่หน่อย เย้ ไปครับเดี๋ยวรอคิวนะครับ
Not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
ตอนนี้ก็
Some of us need purpose to overcome.
อยู่บนหลังช้างแล้วนะครับ
But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
กับน้องเลมอน นะฮะ นี่ เลยนะฮะ
Trust your gut, it can show you what you want.
อ่า
Living life, every day,
ไป วิวประมาณนี้นะ
late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ใช่
All I need are some better days. 'Cause all I want, living life, every day, late at night,
ขี่ช้างกับป้าป้าว้า
not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ว เดี๋ยวลงช้างแล้ว ขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะ
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
เย้
I guess it's different for each of us, and that's okay.
เย้ บ๊ายบายพี่ช้างไงนะ
Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
เลมอนเก่ง มากเลยลูกเลมอนไม่กลัวอะไร
Some of us need purpose to overcome.
เลยลูก
But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
ดีแล้ว ลูกไม่กลัวอะไร
Trust your gut,
เลย
it can show you what you want. Living life,
เห็นพี่ชายไหมล่ะลูกพี่ชายบ๊ายบา
every day, late at night, not okay.
ย
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need
อ่ะโอเคครับเราก็ลงจากหลังช้างแล้วนะครับเมื่อกี้นี่นะนี่ฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวชุดต่อไปนะครับที่นั่งช้างต่อนะครับเอ่อต่อไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นชมจุดชมวิวกันนะฮะที่อยู่ด้านหน้านะครับหอสูงมากเลยไปดูชมไปดูวิวครับบรรยากาศดีมากครับว้าว โอเคครับ เราก็จะมาให้อาหารช้างกันนะครับ เป็นอ้อยนะครับไปสวัสดีครับ ว้าว อันนี้งับงาม
Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับทริปนะหมู่บ้านช้างนะครับ เป็นไงอลังการไหมครับ ช้างเขาเนี่ยอุ้ยตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะ วันหยุดทั้งทีนะครับ ก็พามาอีกทริปหนึ่งนะฮะ โดยเฉพาะพาครอบครัวมาเที่ยวนะ คนที่ตื่นเต้นที่สุดน่าจะเป็นนี่เลยนะ อาจารย์อั๋นพาเลาะจะขาดไปไม่ได้นะฮะ ถ้าไม่มีเลมอนพาเลาะไปด้วยนะ โอเค ครับยังไงก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้อาจารย์อั๋นด้วยนะครับ รอดูทริปต่อไป เราจะพากันไปเลาะไหนนะเอาตอนนี้เดี๋ยวไปหาที่พักกันก่อนครับผมไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยิ้มหวานหน่อยลูก ยิ้มหวานเย้
But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of coke.